วิถีของต่างจังหวัดนะครับ ช่วงเช้าๆเขาก็ จะเอาวัวออกคอก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่พาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงวัว อันนี้ก็ใช้ระบบของตัวกระแสไฟฟ้าของแบตเตอรี่นะครับ มีการล้อม สาเหตุที่เราเอาวัวออกแต่เช้านี่ ก็ญ้อนว่า มันมีน้ำหมอกนะครับ น้ำหมอกตามหญ้า ตามหญ้าแล้วก็เขาก็สิได้กิน หญ้าที่มันมีโปรตีนที่ว่าสูงนะครับ เดี๋ยวผมพาตามไปพุ่นขึ้นไปบนตามนำบ่ทันแล้วครับ นี่แหละครับก็ อันนี้เป็นปลายนาที่เขาทำนาเสร็จแล้วนะครับ นี่บ่ได้ทำนาปัง ทำแต่นาปี นะครับ บรรยากาศ ตอนเช้าหมอกนะครับ หมอกจะขึ้นหลาย วนย่างตามบ่ทันนะครับ ไปเร็วหลาย นี่ครับ บรรยากาศของ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตามถึงแล้วครับ บรรยากาศมันนอกมันบ้านเฮาก็เป็นแนวนี้แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆนกก็หลายหลายครับ มาปล่อยงัวนำตอนเช้าๆ นี่ครับ ทุกมื้อเราก็ต้องออกแต่เช้านะครับ เพราะว่าให้เขามันกินหญ้า หญ้ามันจะมีน้ำหมอก หญ้ามีน้ำหมอกแล้วมันก็ งัวมันก็จะกินมันก็จะได้โปรตีนที่ว่าดีนะครับ เลยจำเป็นต้องออกแต่เช้า ช่วงนี้ก็งัวก็ถูก ถูกก็บ่กล้าขายเขานะครับ ก็ต้อง เก็บไว้ เลี้ยงไปซั้นล่ะครับ ยังดีมันมี มันมีที่ ที่ไร่ที่นานะครับ ที่เหลือเราก็เลย มีพื้นที่ในการเลี้ยง มันก็เลยสะดวกสบาย นี่ครับยาวไปเลยครับ ฝั่งทางพู้นก็ เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง เขาก็เลี้ยงคือกันครับ มีทั้งงัวทั้งควายคือกันทางพู้น พู้นนะครับ ระยะไกลจากบ้านมา ฝั่งอีกฝั่งด้านนี้ เขาก็จะเป็นลวดหนาม อ่า แต่อีกฝั่งทางด้านนี้ที่เป็นถุงพลาสติกก็จะเป็น ลวดกระแสแบบไฟฟ้านะครับ ให้บ่ให้งัวมันออกไป เลี้ยงง่ายครับซุมื้อนี้ อ่า เอาบรรยากาศมาฝากครับ นกปากห่านครับ นกปากห่านหลายหลายครับช่วงนี้ เพิ่นมา จากภาคกลางแล้วมาอยู่ แถบอีสาน นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา วิธีการเกษตรกรที่ว่า เลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปมันก็ พออยู่ได้นะครับ แต่ว่าช่วงราคามันลงก็ต้องอดใจไว้แหน่ ความลำบากของเกษตรกรก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าขาดทุนหลายก็ มันก็อยู่บ่รอดไปบ่ได้นะครับ นี่ถ้าเป็นฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตอนนี้นาเพิ่นไถดันใหม่มันก็เลย บ่ค่อย มีหญ้าปานใดนะครับ แต่ทางพู้นเพิ่นจะเป็น เป็นเลี้ยงควายไปหมดนะครับทุกคน นี่เป็นควายหมดครับทางพู้น แต่ว่าทางของผมนี่จะ อ่า เป็นเลี้ยงวัว นี่แหละครับบรรยากาศ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ